เลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ตุ้มโฮมนะครับมื้อนี้พ้อกันสดสด ยี่สิบสอง พฤษภาคมกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ค่ะ แพทย์หญิงปรัชวีแสงชาติค่ะ พบกับเฮาสองคนคู่มือจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงค่ะ
กับเรื่องเล่าดีๆทุกรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ข่าวคราวต่างๆอู้เรื่องบอดีหลายครับหมอแพทย์เรื่องเข้าเบิ่งเราก็เครียดๆนะครับแต่ว่าข่าวคราวเขาต้องติดตามเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าที่ต้องแก้ไขต้องจัดการกันไปแต่ว่าสามสิบนาทีช่วงนี้ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับที่ตุ้มโฮมสรรหาเรื่องเล่าต่างๆมาฝากพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเรื่องของวัฒนธรรมมื้อนี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมไตลื้อนะครับเป็นงาน
<laughs> อ่า ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม
ไตลื้อโลกหมายความว่าเขาเอาคนไทยลื้อนี่แหละ
ไตลื้อ ไทลื้อ ไตลื้อก็คือไทลื้ออาค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยมาจัดงานนะครับจะร่วมทั้งไทยกับเพื่อนบ้านเดี๋ยวมาเบิ่งครับหมอแพทย์
หน้าฝนมาเห็ดก็ออกได้บัดนี้อ้ายหลายพื้นที่ก็ออกเก็บเห็ดหารายได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม
บางคนก็หลักร้อย บางคนก็หลักพันบาทต่อวันนะ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงต่อๆไปค่ะ
ครับเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
ตุ้มโฮมพยายามสรรหามาทุกรูปแบบนะครับตั้งการเลี้ยงสัตว์การปลูกพืชและก็พืชปลูกง่ายปลูกยาก
ค่ะ ค่ะ
พืชทำเงินมือนี้ก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงกบหมอแพทย์แต่ว่าเป็นการเลี้ยงกบในโครงการที่ชื่อว่าเพื่อนช่วยเพื่อน
อาเลี้ยงกบ ค่ะ
เพื่อนเอาโครงการเลี้ยงกบในเขตทหารในค่ายทหารออกมาสู่พี่น้องข้างนอก
ค่ะ
ผู้ใดเก่งแล้วกลับมาบอกคนที่ยังเริ่มต้นใหม่ๆ
อืม
ครับ
ช่วงสุดท้ายอยู่ดีมีแฮง
อ่า
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เปิดเทอมเรียบร้อย
ครับ
อ่า มันก็มีโรคที่น่า เขาเรียกว่าต้องระมัดระวัง
ครับ
ลูกหลานผู้ใดไปลงโรงเรียนแล้วเนี่ย อาจจะเป็นโรคดังต่อไปนี้ระมัดระวังกันแบบใด
ครับ
เดี๋ยวไปติดตามในช่วง
ต้องเบิ่งนะครับเพราะว่าอย่าให้ลูกหลานป่วยกันไว้ดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งขึ้นเหนือนะครับไปจังหวัดน่านหมอแพทย์
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องไทยลือจากทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนมารวมพลังกันจัดงานวัฒนธรรมไตลื้อโลก
ค่ะ
ไตก็คือไทยลื้อโลกนั่นแหละนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองร่องนะครับสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนครับ
ค่ะ
อยู่สนามนาที่ว่าการอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับมีพี่น้องชาวไทยลื้อจากในประเทศต่างประเทศมาร่วมสืบสานงานวัฒนธรรมไตลื้อโลก
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไตลื้อให้คงอยู่ครับ ส่ง ต่อไปคนรุ่นใหม่รุ่นต่อรุ่นนะครับรุ่นสู่รุ่น เชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์จากต่างอำเภอต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปจนถึงไทลื้อจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่นสิบสอง
ค่ะ
ปันนาประเทศจีน
ค่ะ
ในพม่าในลาว รวมทั้งพี่น้องไทลื้อจากเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเชียงราย เชียงใหม่พะเยาลำพูนลำปางแพร่กับจังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมในงานก็ยังพี่น้องเห็นนะครับ มีขบวนแห่วิถีชีวิต การแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นแลกเปลี่ยนองค์ความรู้จากชุมชนไทลื้อเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ รวมถึง สามสิบสาม หมู่บ้านในจังหวัดน่าน
ค่ะ
ในจังหวัดน่านนี่มีไทลื้อหลายนะครับก็เพิ่นมีหลายหมู่บ้าน การจัดงานครั้งนี้สอดรับกับนโยบายส่งเสริมเมืองร่องเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองนาเที่ยวนะครับ
ค่ะ
โดยเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น
ค่ะ
หวังว่าอำเภอปัวนี่สิกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี
อืม
โอ
จริงๆก็เคยได้ยินอยู่เด้ก็บ่ถึงกับว่าบ่ได้ดังเนาะก็ได้ยินอำเภอปัวอยู่นะ
้ ครับ อ๋อเปิดปัวก็เป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่ง
อา แม่นค่ะ
ของจังหวัดน่านครับ
อ๋อ
แล้วก็เฮาเบิงตุ่มโฮมมาตลอดหมอแพทย์สิเห็นว่าประเทศไทยนี่มีความหลากหลายทั้งชาติพันธุ์ต่างๆ
ค่ะ สุดเนาะเยอะจริงๆค่ะ
สมัยก่อนเวลาพูดถึงชาติพันธุ์นำมักถึงเฉพาะคนภูเขาคนทางโน้นแต่ว่าแท้จริงแล้วคนพื้นราบเนี่ย
ค่ะ
ในประเทศในภูมิภาคต่างๆอำเภอตำบลต่างๆนี่มีชาติพันธุ์หลากหลายเลย
ก็มี ค่ะ
นะครับ
อย่างเช่นของหมอแพทย์นี่
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่
อ่า
เป็นลักษณะของจุดเด่นของชาติพันธุ์คือกันไอ้อ่ะนครนายก
ครับ ครับ
จังหวัดนี่เพิ่นร่วมพลังชาวบ้านไอ้มีข้าราชการร่วมกันแต่งผ้าไทยหิ้วปิ่นโต
ครับ อ่า
เข้าวัดเฮ็ดบุญตามวิถีลาวเวียง
ครับ อ่า
อ่าเห็นบ่สืบสานวัฒนธรรมไทยเพื่อลดขยะรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ
นี่ละค่ะอยู่วัดคีรีวันอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ
อืม
บรรยากาศนี่ก็เต็มไปด้วยความคึกคักจากประชาชนและก็ข้าราชการเนาะเพิ่นพร้อมใจกันแต่งสุดผ้าไทยอ่าแล้วก็หิ้วปิ่นโตไปเข้าวัด
ครับ ครับ
ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรในโครงการศรัทธาอิ่มบุญเกื้อหนุนพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมอ่ากิจกรรมนี้เพิ่นเน้นการสืบสานวิถีวิถีลาวเวียงค่ะที่มีมาแต่ยาวนานนะคะส่งเสริมให้ประชาชนนี่ใส่ใจการเข้าวัดในวันธรรมสวนะก็คือวันพระเนาะ
ครับ ครับ
แต่งผ้าไทยยังภาคภูมิใจและที่สำคัญไอเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็น
อืม
อาจถือเป็นโตใส่อาหารแทนการใส่กล่องโฟมหรือถุงพลาสติก
ครับ
จริงๆหมอแพทย์กะมักอันนี้ส่วนตัวไอเพราะว่าเดี๋ยวนี้กะคนน่ะกะได้รับ
ครับ
เขาเรียกว่าพลาสติกหรือว่าโฟมในเลือดร่างกายเยอะนะอ่ะ ถ้าเลี่ยงได้ถือปิ่นโตก็ดีคือกันอ่ะชาวบ้านตำบลคีรีวันหน่วยงานราชการแล้วก็ผู้นำชุมชนเพิ่นก็ต่างร่วมแรงร่วมใจเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามให้คงอยู่และกระตุ้นจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่สำคัญมากๆค่ะที่สำคัญสร้างความสามัคคีให้ชุมชนนี่
อืม หมอแพทย์อาจจะบ่ฮู้นครนายกเนี่ยมีชุมชนชาวลาวไทยลาวนี่อยู่หลายอยู่หลายชุมชนเด้
ค่ะ
อ่าเพราะว่ามีการอพยพมาจากทางลาวตั้งแต่ยุคอดีตมาแล้ว
ค่ะ
ถ้าไปบางอำเภอบางตำบลเนี่ย เขาเว่าเล่าวกันทั้งเบิดเลยเว่าแบบเฮาเว่าอีสานนี่
โอ้โหตอนแรกหมอแพทย์ก็สงสัยไง
นะครับไป กะที่งงเลยว่าเอ๊ะจังหวัดนครนายกคือมีคนเว่าภาษาอีสาน
อ่า
เว้ากันภาษาอีสานเว้าหนักกว่าทางบ้านเฮาบางคนบางคนแถวบ้านเฮาเรานี่เว้าไทยกัน
ค่ะ อ่าพูดไทยพูดกลาง
เว้าภาษาไทยกลาง อ่าแต่ว่านครนายกเนี่ย โอ้
มี
อ้ายไปตอนแรกง่วงเลยไปตอนนั้นเพราะว่าอ้ายมีทีไปเบิงอยู่แถวแถวใต้เขื่อนขุนด่านปราปราการชนนั่น
อ่า อ่าค่ะ
โอ้โหไปเห็นพี่น้องเว้านั่งเขาเขานั่งเว้ากันอยู่เอ้า คือเว่าภาษาลาวกันวะ
คือบ้านเฮาเต้
<laughs> พอไปถามโอ้ทั้งตำบลเลยตั้งแต่นายกอบตผู้ใหญ่บ้านกำนันบอกภาษาอีสานกันบัดเลยพอดั้งเดิมเป็นคนลาว
ค่ะ อืม แปลว่าต้องมีแฟนๆรายการเฮาอยู่นั่นหลายแน่ๆเลย
อยู่หันแล้วครับฝากสวัสดีนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ชาวนครนายกที่บอกภาษาอีสานกันอยู่แถวนั้นหลายอยู่
ค่ะ ทุกคนเลยละกันอ่า
ครับ อ่า
ต่อไป
ไป งานของ พระบาทตีนดอย
ค่ะ
อยู่จังหวัดเชียงใหม่หมอแพทย์
อืม
เป็นประเพณีสงน้ำที่เก่าแก่มาแต่โบราณเลยครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ค่ะ อืมค่ะ
ให้ซอยคุ้มครอง ภัยพิบัติเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับ
ค่ะ
เอาขึ้นเหนือไปครับอยู่บ้านปอก หมู่ห้าตำบลเมืองเหนืออำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ไทยบ้านจำนวนมากนะครับนี่แหละครับของแปลกๆมาร่วมทำบุญสงน้ำรอยพระบาทตีนดอยนะครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วรุ่น
ค่ะ
เชื่อกันว่ารอยพระบาทนี่เป็นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถคุ้มครองหมู่บ้านจากภัยธรรมชาติรวมทั้งเสริมสิริมงคลกับผู้มาร่วมงาน
ค่ะ
เบ้าต่อกันมาอย่างสี่ครับหมอแพทย์
ค่ะ
ครั้งหนึ่งหมู่บ้านเกิดภัยแล้ง
อืม
คู่บาภูมิวิญญาณ
ค่ะ
ภูมิญาณ
อ่า
เพิ่นกะสี่ว่ามีรอยพระบาทศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งดอย
ค่ะ อืม
เมื่อไทบ้าน ซอยกันบูชา
ค่ะ
ฝนกระตกลงมาอย่างน่าอัศจรรย์
ค่ะ
น้ำทากลับมาอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่นั้นและมีการจัดพิธีสรงน้ำห้อยพระบาทเป็นประจำทุกปีครับ นี่บทเว้นร้อยพระบาทก็มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่รูปหนึ่ง
ค่ะ
มีการบูรณะพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมะ
ค่ะ
และก็วัฒนธรรม
ค่ะ
เปิดรับบริจาคเพื่อพัฒนาสถานที่ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เรื่องเล่าเรื่องตำนานยังมีกับมีอยู่ใน ชุมชนในหมู่บ้านต่างๆหลากหลายในประเทศของเฮาหมอแพทย์
ค่ะ
ครับค่อยๆเบิ่งตุ้มโฮมไปเฮาก็สิพยายามออกมาเวลาพี่น้องมีไปแบบนี้ก็แวะไปไหว้ไป
เนาะ
ไปเบิ่ง
สืบสาน ทนุบำรุงพร้อม
เอาละครับช่วง
ช่วง
ไปเบิ่ง
ค่ะ
การเพาะเลี้ยงพระราชทาน
ค่ะ
นะครับ เพื่อนช่วยเพื่อน
อ่า
จากบ่อทหารสู่บ่อชาวบ้าน
สู่ประชาชน อ่าก่อนจะไป
ครับ
สิพาไปเบิ่งความสะสมใน
อืม
จากช่องแม่บ้านใหญ่อ่าเพิ่นจะบอกว่าเป็น เมื่อลูกค้าขอ ตามรูปเพิ่นว่าแต่สิได้ตามรูปเป๊ะหรือเปล่าเนี่ยเฮาไปเบิ่ง
ครับ
แม่ค้าครับ ติมนะครับ อยากได้อันแบบรูปนี้ครับ
อันนี้
เป็นห่วง ครับมันไว้กินสามลูก แรก คือเก็บ
เป๊ะเลย ยี่สิบบาท
ฮะ เอาตามรูปเห็นไหม
ตามรูปเลยก็แบบ
เก้าบาท
มาจิคีน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของตุ้มโฮมค่ะ
ครับช่วงนี้มีเรื่องเกษตรนอกจากกบ ที่เกินไว้แล้วช่วงที่แล้วก็มีเรื่องทุเรียน
ค่ะ ค่ะ โอ้ทุเรียนอีกแล้ว
ทุเรียนนี่ตุ่มโฮมพาไปหาทุเรียนบ่แม่นเป็นทุเรียนธรรมดาเป็นทุเรียนแปลกๆไปอยู่ปลูกบ่ควรที่ปลูกได้ก็ปลูกได้นะครับรสชาติแซ่บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ข้าวนี่พี่น้องครับ ทุเรียนกลางกรุง
กลางเมืองกรุง
ในกรุงเทพนี่ละ
กรุงเทพค่ะ
อยู่บางเขนนี่ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน
ค่ะ
พี่น้อง มีต้นทุเรียน ไปอยู่หันครับอยู่
อ๋อ
ภาควิชาพืชสวน
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับไปเบิ้งครับพี่น้องได้ออกลูกแล้วก็ตัดแล้วครับ ผมไปเบิ้งมาด้วยตัวเองครับ
อืม
นี่ อธิการบดี คณะบดีคณะเกษตรร่วมทั้งนักวิชาการนักวิจัยเพิ่นปลูกนี่แหละครับที่เห็นอยู่ทุเรียนนะครับนะครับ
อืม
เปิดผลผลิตชุดที่สองของปีนี้นะครับ เมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองหมอแพทย์นะครับปีนี้ออกหกสิบหน่วย
ค่ะ อืม
นะครับสองเท่าจากปีก่อนนี่ลักษณะการปลูกเนี่ยอยู่ข้างๆคลองริมถนนตรงข้ามโรงเรียนสาธิตนี่ครับเห็นว่ามันจะมีคลองน้ำอยู่หัน
ก็มีแหล่งน้ำหม้องหั้นก็ใกล้พอดี
เป็นคลองน้ำ นี่
ก็ดูดน้ำขึ้นมา
กลายเป็นพืชธรรมดาครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นนำเสนอข้อมูลจากทีมวิจัยและก็สาธิตเก็บเกี่ยวทุเรียนเพิ่นนี่เพิ่นปลูกอยู่หาสายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
มีมูซันคิงน้ำดำกบสุวรรณจันทบุรีเก่าและก็จันทบุรีหนึ่ง
อืม
ปลูกด้วยเทคนิคเกษตรสมัยใหม่นะครับเน้นปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ทุเรียนนี่ เพิ่นตัดมาไอเดซิมแซ่บอร่อยหมอแพทย์แต่ว่าให้เบิ่งให้กินคนละเล็กละน้อยเพราะมันออก
ค่ะ <chuckles> มัน คนอาจจะไปหลาย
สำคัญคืออย่างที่
<chuckles>
ทุเรียนที่ออกมหาลัยเพิ่นกับมีกุศโลบายเพราะว่าตอนนี้มหาลัยกำลังสีสร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยขายทุเรียนเนี่ย ให้ผู้ใดอยากได้ไปจองซื้อ
อืม
เพื่อที่ สำหรับหมอแพทย์นี่อยากทำบุญ
ค่ะ
หน่วยหนึ่งหาพันหกพันเอาไปหักภาษีได้สองเท่า
อืม โอ้ น่าสนใจ
ได้ก็ได้ทุเรียนลูกหนึ่ง
ค่ะ เอาไปทำ ไปเฮ็ดโรงบาลแม่นบ่
ปีเออปีที่แล้วได้หลายหมื่นบาท
อื
ปีที่นี้ปีนี้เพิ่นก็เปิดโอกาสให้จองขึ้นกันเดี๋ยวไปหาข้อมูลเบิ่งนะครับว่าจองลูกหนึ่งแล้วก็คล้ายๆกับบริจาคสร้างโรงพยาบาลแต่ว่าได้ทุเรียนมาหน่วยหนึ่ง
ม ค่ะ อ๋อบริจาคสร้างโรงบาล โอ้
นะครับ
ได้บุญพร้อม
ไผสีรู้ครับว่าทุเรียน ปลูกได้อยู่กลางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีอยู่สิบกว่าต้นนะครับ
อืม
มันยังบ่ออกทุกต้นแต่ว่าปีนี้ก็ออกหลายหน่วยอยู่
แปลว่าหน้าสามดีมีความหวัง
ครับ
แน่นอนค่ะ
แน่นอน
ถ้ากินแน่นอนไอ้
ครับอ้ายไปดูดความรู้มาเลยจากอาจารย์
นะ
ครับ
เอาละต่อไปนะคะมาสมเรื่องเล่าวดีๆไอ้
ครับ
เป็นบ่อเพาะพันธุ์กบอยู่ในค่ายทหารเนาะ
อืม ครับ
เป็นสู่ตั้งแต่เริ่มจากค่ายทหารสู่การเพาะเลี้ยงให้ชีวิตของชาวบ้านในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ
อ่า ครับ ครับ
ตอนนี้บ่ได้ซอยแค่เพื่อนแล้วแต่ซอยเศรษฐกิจรากฐานเบิดชุมชนไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ลูกกบหลายพันโตค่ะกำลังเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงอยู่ในบ่ออนุบาลนี่แหละค่ะ
ครับ
อยู่บ่อเพาะพันธุ์กบในค่ายกฤษศรีวรานะคะจังหวัดสกลนคร
อืม
พร้อมรอวันส่งออกให้เกษตรกรผู้รอนำกันไปเลี้ยงเป็นอาชีพต่อไป
ครับ
ทั้งเบิร์ดนี่เนี่ยเป็นโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะซึ่งดำเนินโดยทหารพันดีเนาะกรมทหารราบที่สามนะคะเพิ่นตั้งใจให้ศูนย์เพาะพันธุ์กบแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้และก็เป็นจุดเริ่มต้นโอกาสใหม่สำหรับชุมชนค่ะ
อืม ครับ อืม
ไอ้ขั้นตอนการเพาะพันธุ์กบเนี่ยเพิ่นเริ่มจากคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
อืมครับ
โดยสองตัวเมียต่อสามตัวผู้
ครับ
อ่าแล้วก็ลงบ่อผสมกันในช่วงเย็นทิมไว้แปดถึงสิบชั่วโมงค่ะ
ครับ
เช้าวันถัดมาเนี่ยไข่กบสิเริ่มฟักเป็นโต
อืม
ก่อนย้ายไปบ่อเลี้ยงอนุบาลอีกบ่อหนึ่ง
ครับ
ครบสี่สิบห้ามื้อกับพร้อมแจกจ่ายให้เกษตรกรเลยค่ะ
ครับ
และก็ที่สำคัญคือสามารถขอรับพันธุ์กบได้ฟรีด้วยนะคะไอโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเพียงใส่บัตรประชาชนใบเดียว
อืม อ๋อ
โครงการนี้น่าสนใจมาก
กบมันลึงคนเนาะครับเอาอยู่จับมันก็บ่เด่นบ่โดดกระโดด
<laughs> อ่ะปกติกบมันก็ลึงอยู่ดิไอ
ไว้บ่ลุงบ่ลึงเด้อ
คันเขียดนี่ติล่ะ
พอเฮาไปนี่มันตอนนั้นมันกระโดดดองแดงดองแดงมันสิบ่ให้จับง่ายๆดอกอ่าพอดีเฮากาที่คนเลี้ยงเอาอาหารมันกินดูๆมันก็ลึงคนนะครับ
สงสัยจะมีคนไปหลาย ค่ะ ค่ะ
จากเรื่องกบเฮาไปเห็ดป่า
เห็ดป่า
ช่วงหน้านี่เป็นนาของสายเห็ดหมอแพทย์ผู้ใดมักกินเห็ดโอ้ฝนตกมาเห็ดก็ออกอ้ายกลับหน้าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็ได้กินเห็ดเผาะ
อ๋อเห็ดออกเนาะ ค่ะ ค่ะ
เก็บมาจากป่าแถวๆบ้านอ้ายนี่แซ่บครับกำลังออกมาใหม่ๆอันนี้เป็นไทยบ้านอยู่โคราชนะครับอยู่บ้านโคราชและก็จังหวัดเลยสองจังหวัดนะครับ
อ่าสองมองค่ะ
เพิ่นหาเห็ดเห็ดถ้าจะมาจากธรรมชาติราคาบ่ถือได้บ่แพง
ค่ะ
แพงครับนะครับเห็ดเผาะนี่ก็เป็นกิโลเป็นพันนะครับ
อืม
แต่ว่าสาธุเพิ่นก็เตือนนะครับว่าให้ระวังเห็ดพิษคือกันถ้าบ่ชั่วบ่แน่ใจก็อย่าเก็บมากินครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงฝนตกที่ผ่านมามันต่อเนื่องมาหลายมื้อนะครับเห็ดป่าก็ออกมาตามธรรมชาตินี่อยู่หมู่บ้านทรัพย์เจริญตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีอยู่โคราชแถวบ้านเพิ่นออกไปหาเห็ดผึ่งขมหรือว่าเห็ดยูค่า
อ่าฮะค่ะ
อยู่ในไร่ยูคาลิปตัสท้ายหมู่บ้านนะครับบางคนก็เก็บเก่งครับเก็บได้เป็นสิบกิโลเอามารับประทานในครัวเรือน
อืม ค่ะ ค่ะ
จำหน่ายสร้างรายได้เสริมกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ถ้าต้มขายปลีกได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโล
ค่ะ
มีรายได้ วันหนึ่งมือหนึ่งเนี่ยก็หลายร้อยถึงหลักพัน
ค่ะ
นะครับ มองหนึ่งอยู่ถนนสายเลยผู้เรือ
ค่ะ
อยู่จังหวัดเลย ไทบ้านมองหันก็หาเห็ดป่าหลากหลายชนิดมาขายอยู่ริมทางนะครับโอ้ยไปนานี่ก็ต้องจอดซื้อแล้วหมอแพทย์
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เลือกซื้อเห็ดละโงกนี่ไอ้มักหลายเป็นเรียกว่าเป็นราชาแห่งเห็ดป่าสันว่าไอ้นะ
เห็ดละโงก ค่ะ
มันลื่นๆมันกรอบมันกรอบกินแซ่บ
เห็ดเพิงอ่า
เห็ดเพิงเห็ดนาแดงเห็ดเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะแบ่งขายเป็นจานจานจานตั้งแต่ห้าสิบถึงร้อยกว่าบาท
ค่ะ
นะครับขึ้นอยู่กับชนิดและความหายาก
ค่ะ
ไทยบ้านบอกว่าเก็บได้หลายกับมีรายได้มือหนึ่งเป็นพันบาท
ค่ะ
นะครับสาธารณสุขเพิ่นกาออกมาเตือนละให้ระวังเห็ดอีหยังที่เบิงบ่แน่ใจเพราะเห็ดบางอย่างถ้าเบิงแล้วเบิงบ่ละเอียดมันหน้าตาคล้ายๆกันนะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สีมันคล้ายๆกันเช่นเห็ดละโงกนี่
อืม
ถ้าเห็ดละโงกหินมันก็กินบ่ได้เห็ดไข่ตายซากก็กินบ่ได้เห็ดน้ำหมากแดงพวกนี้ก็กินบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย แล้วก็ถึงขนาดที่ว่าตับวายตายได้ครับหมอแพทย์เห็ดพิษบ่ธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเห็ดที่ไทยบ้านเพิ่นเอามาขายเป็นเห็ดที่เพิ่นเบิ่งแล้วแน่ใจอยู่แล้วเพราะเป็นเห็ดที่เก็บเป็นประจำนะครับบ่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
นั่นยกเว้นเฮาไปเก็บมาเองเฮาบ่มีความรู้อันนั้นมีสุ่มเสี่ยงแต่ว่าไทยบ้านเพิ่นเก็บนี่เพิ่นบ่เอาเห็ดพิษมาขายเฮาอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ และการระวังเหตุพิษตามที่ไอกิติบอกช่วงหน้าอยู่ดีมีแฮงกับสุขภาพอีกคือกัน
ครับ อืม อืม ครับ
เด็กน้อยเปิดเทอมสิป่วยได้ป่ะนี่
อ่า
โรคนั่นโรคนี่โรคหวัดโรคหยังเฮามาติดตามกันว่าเฮาสิป้องกันลูกหลานเฮาแบบใดช่วงหน้าค่ะ
ครับ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมมื้อนี้ครับช่วงนี้ก็ถือว่าเปิดเทอมหมอแห่
ค่ะ
เปิดเทอมนี่ก็มีเรื่องเล่าของต้องระวังเกี่ยวกับเด็กน้อยทั้งหลาย
ค่ะ
นี่เฉพาะโควิดระบาดไข้ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอยังระบาดนี่ก็หนักอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังมีโรคภัยหรือว่าอาการต่างๆที่มันกระทบกับสุขภาพหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่พ่อแม่ผู้ปกครองผู้ที่ต้องระวังมีอย่างแน่ครับหมอแพทย์ที่ต้องระวัง
โรคยอดฮิตสำหรับช่วงเปิดเทอมอันแรกก่อนโรคตาแดง
ครับ
บ่มีไผบ่เคยตาแดงบ่ไอ้ไปอยู่โรงเรียน
โอ้ยแต่เด็กน้อยเรียนน้อยเนาะ
สมัยตะกี้หมอแพทย์
ถ้าคนตาแดงคนหนึ่งมันติดไปทั้งห้องเลย
ติดเบิร์ดห้องอ่าหมอแพทย์เคยตาแดงมือสอบเดี๋ยวมานั่งสอบหนาห้องจื้อได้เลยแต่หน่อยอ่าโรคตาแดงเนี่ยมันก็คือลักษณะเปลือกตาอาจจะบวมหรือบ่บวมก็ได้แต่หน่วยตาขาวเนี่ยมันสีแดงๆ
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
เยื่อบุตาอักเสบมักจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ
อืม
เกิดจากการสัมผัสแบบนี้
อืม
ถ้าเป็นเมื่อเขากับสีตาแล้วก็ไปถูนั่นถูนี่
อืม
หมู่ผู้หนึงก็มาถูโต๊ะแล้วไปสีตากันมันก็จะติดกันเบิดห้องแบบนี้หรือแมงมีแมงวันบินตอมตาผู้นั่นไปตอมตาผู้นี่
ครับ อืม ควรผู้ใดติดผู้ใดตาแดงควร
ก็อยู่บ้าน
ควรที่
พักอยู่บ้านก่อน
ขอลาโรงเรียนไป
ค่ะอ่ะก็ไปหาคุณหมอคุณหมอออกใบรับรองแพทย์กับลาได้อ่ะอันที่สองดีกว่ามือเท้าปาก
อ่า ครับ โรคมือเท้าปาก
อ่ะมือเท้าปากก็คือไวรัสแบบหนึ่งไอ
อันนี้ก็โรค โรคคิดมาช่วงหลังนี่เนาะ
ไข้สูงมีตุ่มเด็กหน่อยสิกินบ่ได้เจ็บคอหลาย
ครับ ครับ
โรคนี่นะคุณหมอเพิ่นสิให้เด็กหน่อยกินอันได้ก็ได้ฮอดไอติมอันนี้โรคที่เคยโดนแนะนำให้กินไอติมเนี่ยคือโรคนี่ล่ะอ่า
ครับ
สัมผัสนำเกิดจากการสมมติผู้หนึ่งป่วย
อ่า
น้ำมูกน้ำลายออกมากะสัมผัสสีหูสีตากินบ่ล้างมือมันก็ติดกันเข้าไป เพราะฉะนั้น
หลักการก็คืออันผู้ใดป่วยก็อยู่บ้าน
ถ้าป่วยอยู่บ้าน
อ่าอันนี้ถึงอันนี้ถึงตายบ่
อุจจาระร่วง อะ
มือเท้าปาก
มือเท้าปากถ้าไม่ลงที่เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ไม่ค่อยอันตรายนะคะ
อ่าครับ
แต่ว่ามันก็จะมีรุนแรงได้แต่น้อยมากๆอ่ะ
มีอาจจะมีอื่นมาแทรกซ้อนได้
แม่นค่ะ
โรคอุจจาระร่วงเป็นไง
ท้องเสียธรรมดา
ครับ
อ่ะก็คือการสัมผัสอาจจะอุจจาระหรือว่าอาหารที่ไม่สะอาด
มา
อ่ะของคนติดเชื้อนะถ้าติดเชื้อ
เชื้อติดมา
หรือกินอาหารที่มันมันร้อนแล้วมันบูดอะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ระวังเนาะถ้ามันส้มๆหรือว่าเฮาเฮาเด็กน้อยอะนะคะบางทีมักดองหรืออะไรมันก็ไม่ควรให้เด็กกินอ่าอ่าประมาณนี้
อืม ต้องระวัง อืม ครับ โรคต่อไป
กับการล้างล้างมือก็ช่วยได้เพราะบางเทื่อสัมผัสน้ำลายสิ่งของอย่างก็ว่าไปไข้หวัดใหญ่ดีกว่า
อืม ก็เออไข้หวัดไง
ไข้หวัดใหญ่ปัจจุบันระบาดคู่กับโควิดปัจจุบันเนาะในปัจจุบันที่เขาอ่านอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่โรคใหม่แต่ก็เป็นโรคระบาดไม่หยุดสักที
รู้สึกว่ากลับมาระบาดหนักช่วงที่ผ่านมานี่ถึงมือนี่
แมนค่ะ มัน มันเกิดคูณและโควิดในคนคนเดียวพร้อมกันได้แต่ว่ามันไม่ผสมพันธุ์กันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ
ครับ ครับ เป็นแล้วก็โอ้ทรมาน
อ่าทรมานมากกับมีไข้สูงอาจจะมีอาการหวัดร่วมด้วยปวดเนื้อปวดตัวอย่างรุนแรงส่วนมากไปโรงเรียนไม่ไหว
ครับ ไข้สูงเลย ครับ ครับ
ถ้าเป็นก็อาจจะต้องหยุดพักไปติดจากการไอจามขี้มูกขี้ลายคือเก่านั่นแหละค่ะไข้เลือดออกนี่อาจจะเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนี่อันนี้คือยุงลายซึ่งเป็นโรคที่เกิดมาแต่สมัยอดีตกาลแต่ถ้าได้รุนแรงนะอ้ายนะอ้ายเคยเป็นอยู่บ่คะ
อืมครับ อืม แต่ไอ้น้อยๆนี่ไอ้น้อยๆนี่โอ้ยบ่บ่อาจจะบ่เคยนะเพราะมันมีวัคซีนบ่แม่นติไข้เลือดออก
บอลบ่เคย มีมีมีก็ต้องถ้ายุคเฮาบ่มีได้ละอ้ายสมัยใหม่นี่เนาะแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่ายุงเท่านั้นระวังยุงกัดถ้าเกิดโรงเรียนใดอาจจะต้องรณรงค์มีทรายอาเบดไหม
อ่า อ่า
ความถังความจานปิดฝาโอ่งไล่ยุงนะคะอันนี้คือสำคัญเนาะเพราะว่านี่มันไม่ได้ติดจากคนสู่คนจากสัตว์สู่คนนะคะ
หรือไม่ก็ไล่ยุงไป อ่า ครับ ครับ ไอ้โรคไอ้ของเด็กน้อยทั้งหลายนี่อันวัคซีนนี่ควรฉีดนี่อย่างแน่หมอแพทย์ที่ว่า
วัคซีนฉีดตามเกณฑ์มันก็จะมีเกณฑ์ของเด็กนะหมอเด็กเขาก็จะแนะนำเดือนนี้
ตามเกณฑ์ ว่า ว่าอายุเท่าไหร่ฉีดอะไรเดือนไหนเดือนอะไรก็ต้องฉีดฉีดไว้ดีกว่าเนาะ
ถูกต้อง ค่ะ ฉีดไว้ดีอันที่หนึ่งสองจริงๆอ่ะอยากให้เด็กแข็งแรงด้วยตัวเองด้วยไอ้
อ่าบ่เป็น อืม
กินดีสำคัญนี่กิน
อืม
เฮาบางบางบางคนเฝ้าเลี้ยงลูกแบบอาจจะให้กินอาหารที่อาจจะบ่มีผักบ่มีเนื้ออาจจะเป็นแต่ขนมปังหนึ่งแผ่นหรือว่า
อืม
อาหารแปรรูปแบบเนี้ยอยากให้กินอาหารดีๆสองนอนดี
อืม
นอนดีภูมิคุ้มกันดี
ครับ
อ่าสามออกกำลังกายอย่างเป็นประจำเพราะเพิ่มภูมิคุ้มกันอันนี้หลายๆคนแบบอยู่คอนโดอย่างมันมันชีวิตมันบ่คือสมัยอายแต่หน่อยไหม
อืม อ่า
เนาะก็อยากให้ใส่ชีวิตดีๆแม่นค่ะ
ก็ ก็ติดตามข่าวสารนำนะครับถ้าเพิ่นประกาศกระทรวงเพิ่นก็ประกาศอยู่ดอกหรือว่าทางเมืองอย่างต่างๆว่าช่วงนี้
ค่ะ อะไรระบาด
อะไรระบาด
ค่ะ
ก็รักษาระวังลูกหลานเจ้าของว่าหม่องใดคนหลายๆก็บอกลูกหลานว่าช่วงนี้บักหลายอย่าเฝ้าไปเด้อ
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะติดมา
ค่ะที่สำคัญกับสั่งนิสัยดีๆ
ครับ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อ่า
มันก็ป้องกันได้แทบทุกโรคเลย
ก็ช่วยได้ เอาละครับมาช่วงท้ายกับสี่ส่วนพี่น้องไปงานนะครับเอางานแรก
ค่ะ ค่ะ
งานมหกรรมชาติพันธุ์ลำพูนนะครับครั้งที่สี่แล้วครับปี
ค่ะ
หกเจ็ด อ่ะ หกแปด
ค่ะ
งานเริ่มมืออื่นนะครับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม อยู่ลานกิจกรรมจำฟ้าสตรีท ศูนย์การค้าจำฟ้าช้อปปิ้งมอลล์จังหวัดลำพูนนะครับ มีกิจกรรมหลากหลายเลยครับ สะท้อนเสน่ห์ของ ชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประกวดแข่งขันสินค้าแฮนด์เมดจากชุมชนนี่แหละครับ ถามว่ามีชาติพันธุ์อย่างแน่ก็มีไทยลื้อมีมงมีลัวปากากายอพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับ
ค่ะ
งานของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยโอ้มีหลายครับ
ค่ะ
เฉพาะตุ้มโฮมเอามาออกเนี่ยก็เรียกว่าทั่วประเทศแล้ว แล้วก็มีหลากหลาย
ซึ่งก็มีแบบยังบ่ทันได้ออกก็เยอะ
ครับ
มากๆ แปลว่าประเทศไทยมีความหลากหลายในชาติพันธุ์อ่า
ครับ
ต่อไปหมอแพทย์สิพาไปเที่ยว
ครับ
ตลาดนัดกาแฟสถานีผักอยู่นครปฐมค่ะอ่าผู้ใดเป็นสายกาแฟล่ะก็มีสัตว์เลี้ยงพร้อมนี่รักสัตว์เนี่ยบ่พลาดได้เลย
ครับ อ่า
ต้องบ่พลาดนี่
ครับ
และอ่างานนะ Sip and Sit with my pet อ่า
อืม
วันเสาร์ถึงอาทิตย์นี่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนค่ะ
ครับ
อยู่สถานีผักและคนรักกาแฟคุณเนี่ย
อืม
พุทธมณฑลสาย สี่ ถึง ห้า เนาะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
อืม
มีหยังแน่ไอมีร้านกาแฟ
ครับ
อ่ามีโคบู มีมัทฉะ มีอหยังต่างๆ
อ๋อมีอาหาร
แต่ร้านคาเฟ่นั่นละ
ร้านแบบนั้นแหละ เป็นตลาด
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคืออันที่แปลกใหม่คือ Pet Product Market คือ
อ๋อ
สินค้าตลาดสัตว์เลี้ยงอ่าผู้ใดมีสัตว์เลี้ยงรักสัตว์ก็อย่าพลาดค่ะ
ครับ ครับ มาปิดท้ายด้วยคลิปจากแฟนๆตุ้มโฮมนะครับ ส่งมาจากทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อนี้คุณยายผู้หนึ่งครับเพิ่นส่งมาแต่ว่าบ่ได้บอกว่ามาจากจังหวัดใดซื้ออีหยังแต่ว่าอยากให้ไปฟังผลงานเพิ่นครับ
ค่ะ
มาล้อมวงคุยกัน มาเด้อมาตุ้มโฮมมาตุ้มโฮม มาสู่หลีมาล้อมวงคุยกัน มาเด้อมาตุ้มโฮมมาตุ้มโฮมชาวไทย พี่น้องชาวไทยเอ๋ย หลีมาล้อมวงคุยกัน
เออน่ารักดีอ่ะ
สุดยอด
เป็นเพลงใหม่ที่ดี
ถ้าภาษาของเฮาก็เอิ้นว่าร้องหลบลิขสิทธิ์ คือมีการเปลี่ยนคำร้องนิดหน่อย
<laughs> ใช่
เปลี่ยนตำนองนิดเออจับจับลิขสิทธิ์คุณยายบ่ได้นะครับ
เหมือนเพลงใหม่อะไรอย่างนี้ cover ใหม่อะไรอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าคุณยายมาแต่ใสคุณยายขา
คุณยายอย่าลืมนะติดต่อนะติดต่อกลับมารายการนะครับ
ติดต่อรายการเขามา
เพราะว่าคุณยายบ่ได้บอกว่าซื้ออย่างมาจากจังหวัดใดส่งแต่คลิปมาแบบนี้ผมส่งเสือไปให้บ่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมติดเฮาเห็นถึงความพยายามของเพิ่นเพิ่นโอ้โหประดิษฐ์
ค่ะ ยายลองดี
เออร้องดีเลยครับ ตั้งใจนะครับ
ค่ะ
เอาละครับกะ มื้อนี้เบิดเวลานะครับขอบคุณที่ติดตามอยู่ทั้งทุกช่องทางของตุ้มโฮมเฮาด้วยครับมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมกิตติสิงหาปัตย์
หมอแพทย์ปัสวีแสงชาติเฮ้าสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน